กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทยเคนชิน ก็มีงานดาบไทยนะครับ limited rare item นี้ ฮาบากิหนุมานอมสาตรานะครับ โอ้โหสุดยอด ตัวนี้เป็นงานสั่งประกอบนะครับแต่ว่าหลุดจองนะครับ ลูกค้ายอมสละสิทธิ์นะครับเพราะว่าจำเป็นต้องนำเงินไปใช้อย่างอื่น สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมมีราคาพิเศษให้เนื่องจากว่าผมได้ หักจากมัดจำ ผู้สั่งทำเอาไว้แล้วครับผมไม่เอาเปรียบใครนะครับผมก็จะคิด ราคาเดิมที่เหลือนะครับปกติเล่มนี้ สั่งประกอบอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ วันนี้ผมลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมจัดส่งนะครับตัวฝักเป็นไม้สักทองแท้นะครับแล้วก็จะเข้าลูปทองแดงให้เหมือน fitting ด้ามนะครับ fitting ด้ามนี่เป็น ทองแดงแท้ทั้งเซ็ตนะครับดูครับโอ้โห หัวบัว ทรงดาบหลวงอยุธยาแต่ประกอบในแนวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นหรือญี่ปุ่นอย่างไทยมาในรูปแบบฮาบากิหนุมานอมสาตราฝัง พลอย ซี แซด นะครับเห็นไหมครับพลอย ซี แซด อาหา เยี่ยมนี่ครับ ใบดาบใสปิ้งเงาวิบอย่างนี้เลยนะครับ รับคมปัดเงาพิเศษให้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวโชว์ความคม test ความคมให้ดูด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามร้านไทยเคนชินของพวกเราเข้ามาได้เลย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 นะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ งดงามตามท้องเรื่อง เจ็ดโด